ผม ปลาอะไรไม่รู้ มีไซส์อยู่มีไซส์อยู่ หมอสีมา สวัสดีครับผมวันนี้ก็พบกับผมนักตกปลาพาแซบวันนี้จะออกมาตกปลาครับผม แต่ออกมาวันนี้ลมแรงมากครับตอนนี้ก็น่าจะ เกือบจะสิบโมงแล้วครับผม เหยื่อที่จะใช้ผมจะใช้ขนมปังหนึ่งแผ่น ว่าผมจะได้ปลากี่ตัว เนี่ย ขนมปังแผ่นเดียว วันนี้เหยื่อมีแค่นี้ครับผม เดี๋ยวมาลุ้นกันผมจะได้ปลาไหม ด้วยขนมปังหนึ่งแผ่น เดี๋ยวเรามาติดตามกันครับจะเจอปลาอะไรมั่งหมอสีตะเพียนหมอเทศหมอคางดำ มาลุ้นกันครับ แรงจัดวันนี้ ลมแรงมาก มาลุ้นกันเลยครับผม โอ้ วันนี้ขออภัยลมเด้อ ลมแรงมากๆ ไป คอนเทนต์ขนมปังหนึ่งแผ่น จะได้ปลาไหม กับบรรยากาศลมแรงๆนี่ ปลาตัวแรก มายากมาเย็น เหยื่อขนมปังเอา น่าจะมีไซส์นั่น อุ้ยเป็นปลาตะเพียน ปลาตัวแรกเป็นปลาตะเพียนครับ แรงดีแรงดี แรงดีแรงดี โอ้โห นี่ ตัวแรกของเราเป็นปลาตะเพียนครับผม วันนี้ลืมเอา ผ้ามาใส่ปลาด้วย เดี๋ยวไปมาลุ้นตัวต่อไปครับผมโอ้โหตัวแรกรอเป็นครึ่งชั่วโมงถึงเจอตัวครับผมเดี๋ยวมาลุ้นตัวต่อไปครับผม ว่าขนมปังหมดแผ่นจะได้กี่ตัวเนี่ย ขนมปังหมดไปนิดนึง ดูตัวต่อไป ครับตัวที่สองอุ้ย หมอสีมายัน หมอสีครับผม ร้อยโอ้โห จะปล่อยมันอยู่แล้วมันจะดิ้นทำไมล่ะปล่อยครับผม ตัวที่สามของเรามาแล้วครับผม ปลาอะไรไม่รู้ มีไซอยู่มีไซอยู่ ไอ้ยา หมอเทศ อันนี้เป็นปลาหมอเทศนะครับผม อันนี้ไม่ใช่หมอคางดำนะอันนี้เขาเรียกว่าปลาหมอเทศ ทอดก็อร่อยนะหมอเทศนี่ เอาไปทอดดีไหม หมอเทศ สรุปแล้วตกปลาด้วยขนมปังหนึ่งแผ่นบ่หมานพี่น้องได้ปลาตะเพียนตัวเดียว แล้วก็บ่มีช็อตเด็ดๆสวยๆให้พี่ให้น้องเบิ่งก็ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆครับผมคลิปนี้ก็เจอปลาตะเพียนตัวหนึ่งแล้วหมอเทศสองสามตัวแล้วก็เป็นหมอสีสีมายันบักสีลายๆครับหลายตัวอยู่ผมก็ปล่อยทิ้ง คลิปนี้ก็บ่ประมาณครับผมลมก็แห้งครับพี่น้องเบิ่งฟังเสียงลมก็ขอโทษขออภัยเสียงลมเด้อครับผมเสียงลมรบกวนหลายคลิปนี้ บ๊ายบายครับผม